ก็ได้สอนกันอยู่ อย่าโพสต์ ผู้ใดโพสต์ toxic แฮงสิเข้าห้องดำเลยเด้ เตือนเลยเด้ ของข่อย
อืม
อืม เข้าห้องดำเลย เอี่ยวนี่มาจากไลฟ์พี่ใหม่ครับ บัดนี้เอานี่ ไม่ยี่แป้ง ผู้สาเฮือนจันทร์ ออกกันงานอยู่กันวันจ้ายี่สิบสาม งานอยู่กันว่ากับวิกแตกพี่กายนี่คุณพ่อภูมิใจหลาย
เลือดที่ยังนี่
ปีนี้คุณพ่ออัน สมยศแหม่ที่เราเป็นอันผอซีกันวันเก่าอันแหม่
เออ
เออแล้วอันปีนี้เราเป็นเถานางเด้เราเป็นอันเถานางเราเป็นกรรมการ แล้วก็ย้องโอ้ยลูกสาวจะเป็นนั่นดีจะเป็นนั่นคนหลายหลายเพิ่นว่า
แล้วว่าแล้วว่าวัน พ่อก็สิเอา อันแอนกับบอยทุกปีแต่ว่าก็สิเอาลูกนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม บัดนี้ก็เลยอันพากันบอกกันอยู่ได้ว่า คันปีหน้าเราสิเอานี่คือต้องให้เราฟ้าวจองเพราะว่าตอนนี้มันสิเต็มแล้วไง
อืม
พันว่า กว่าสิมาฮอดมื้อนี้น้ำตาถมสระในสนามฟุตบอลโอ้ย เจ้าเห็นรูปแม่ยายไหมนอน ห่มผ้าอั่น อยู่อั่นอยู่พื้นบ่ตีนดำๆนั่น ห่มผ้าสีน้ำเงินนั่น มันคือ คือเอาจริงๆเนาะมันคือชีวิตชีวิตพวกเรามาตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไร มันมันมันลำบากมาจนชินจนบ่ได้คิดว่ามันสิ มันสิเป็นเรื่องใหญ่อีหยังแหมแต่ว่าเด็กน้อยซุมื้อนี้มันมีโซเชียลเนาะ มันขึ้นรถมามันมันฮ้อนแดดเนี่ยมันก็ฮ้อน มันก็ว่าฮ้อนจั่งซี้แหม
อืม ซุมื้อนี้มันโซเชียลเนาะอันนอนอยู่อันข้างรถบัสก็พากันเว้ากันว่าอัน อันนั้นอันนี้โพสต์อันแบบ อันนั้นโอ้ยสมัยหมู่กูนี่ลำบากกว่านี่
อืมคือลำบากแท้ติ
เออที่ที่บอกเธอเจอนี่มันยังจิบจ่อยได้นี่
อืม
ยังมีโอกาสได้แบบว่าได้หาเงินอีกหลายทางพร้อม
แม่น
บ่ว่าสิเป็นทางเฟซ อ่าทาง YouTube ทาง TikTok ทางหยังเนาะ ถ้าแบบคิดแบบนึงนะ แบบ คือมองทุกอย่างให้เป็นโอกาส
อืมใช่
รายได้มีซุหม่อง
อืม แล้วแล้วตอนเนี้ย เวลามาอยู่มาอยู่กับวงวงหมอลำสมัยใหม่นี่ ไปออกงานไสเพิ่นบ่ว่าดิ
อืม
อัน สมัยเฮานี่ ไปบ่ได้ดิ นอกจากว่าหัวหน้าเพิ่นสิอนุญาตอีหลีอีหลี แต่ทุกวันนี้นี่เปิด เปิดแล้ว
ก็เป็นจั่งซั้น เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่ทนเลย
บ่ทนเลือกงานพร้อม
แล้วก็อันเหมือนถอยที่ถอยอาศัยเนาะสมัยก็คือ
อืม
อย่าบอกว่าเงินอยู่ในอากาศนี่
อืม
แล้วโอกาสตัวเองเยอะมากแล้วค่อยคว้าเอา
ใช่ หนู ไม่เคยขอ ไม่เคยขอแบบ แบบว่า คือคือเขาหูว่า แฟนคลับเขาเขาเขาพิจารณาได้ ว่าว่าเป็นยังไง ว่าว่าคนคนนี้เป็นยังไงทั้งอยากได้ทั้งสิบ่ได้
อืม
มันเป็นสั่นแล้วว่ายังสามมือไปร่องกลางบ้านอืมยังไม่ support เพิ่มเพราะยังไม่เจอแบบนี้ เอาสมือนี่ก็ยังบอกกันกับพี่บอยว่า อันกับว่าอยากออกไปคันออกไปเอาได้มาไล่ก็เลยก็อยากอายก็อยากอายลูกน้องจริงจริงๆแล้วเราเราอยากเราเปิดพื้นที่ให้เขาเราอยากให้เขาทำเต็มที่เห็นไหมอยากให้เขาได้เงินไหม
อืมก่อนที่เราจะอยากให้คนอื่นมา support หรืออยากให้คนอื่นมาหาเขาอ่ะเราต้อง support ตัวเองและทำตัวเองให้มีคุณค่าก่อน
อืม
เขาต้องลงทุนกับเจ้าของซะก่อนหมายถึงว่าคือเราจะทำยังไงก็ได้ให้คนมาแบบว่าฮักหรือเขาสนใจเขาชุดร้องเพลงชุดหมอลำเสื้อผงเสื้อผ้ากล้าลงทุนก่อน
อืม
อันใดมันงามสั่งมาใส่ก่อน
อืม
ทำตัวเองเทสเจ้าของให้มีคุณค่า support ตัวเองก่อน
อืม
แล้วนอกนั้นมันสิมาเองดอก
อืม
จริงใจกับผู้จริงใจกับคนฟังจริงใจกับแฟนคลับจริงใจกับแฟนคลับบ่โกงแฟนคลับนี่คือหมายถึงอหย่างคือคือเจ้าเฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันคุ้มที่แบบว่าเพิ่นมาเบิ่งเฮาจังซี่นะ
อืมอืม
ออกไปว่ามันไปฟ้อนย่อๆแย่ๆอันนั้นอันนี้มาแม่นผู้ใดสิอยากเบิ่งแม่นบ่ล่ะ
อืม งานตาเฮาตาเฮาเป็นผู้จ่ายเงินน้องก็ยังบ่อยากจ้าง
เออ
เอาอีหลีคือถ้าทุกคนติดตามทุกคนจะรู้ว่าพี่ใหม่นี่เราเป็นคนสุดคันเวลามันบ่มีบ่ไม่มีเลยสักวัน หรือไม่มีเลยสักคลิปที่แกต่อให้แกไม่สบายแกก็ยังรู้สึกแบบ alert ได้อยู่ตลอดเวลา มันมันคือความเต็มที่มันคือสุด มันคือสุด มันคือมันคือเต็มที่เฮาคือการเต็มที่ในแบบของเฮาพูดเพราะอย่างเพราะเฮากับเพิ่นจ้างเฮามาแล้วเนาะจ้างมาเขาบ่แม่นเงินน้อยๆเป็นแสนส่วนสิมาฮอดส่วนสิมาหลักนี่ได้บ่นี่ตะกี้จักบาทหลักร้อย
อืม
เจ้าไปลำเจ้าไปลำค่าตัวเริ่มต้นเจ้าที่แรกที่แล้วจักบาท
เอาตะกี้ไปน้ำหมอลำซิ่งเนาะอันเขามันสิเป็นหมอลำ
เออ
หมอลำเช็คเด้เช็คมาเช็คเช็คแน่ไอ้ไอ้ไอ้มีเวทีเครื่องเสียงหมอลำไฟซ้าย
อืม อืม
ตะกี้ไปลำควรหมอลำอันที่อย่างนอยยวนร้อยเอ็ดแล้วซื้ออย่างนอ สามพันสองพันห้าลำหาชั่วโมง
อืม
สองสองคนเด้หมอลำผู้หญิงกับหมอลำผู้ชาย
ต้องต้องต้องอธิบายเพิ่นฟังก่อนว่าหมอลำซิ่งกับหมอลำหมู่นี่ค่าตัวบ่คือกันเดะ
หาชั่วโมง อืม
ค่าตัวบ่คือกัน แอนอรดีสี่ร้อยห้าสิบบาท อยู่กับประถมปีจังมันเตอะนั่น
อืม
เพิ่นบ่ให้เต้นดิเพราะว่าเพิ่นว่าเฮาร้องเพลงได้แล้ว
อืม
คือหมายถึงว่าคือคือดูดูดูท่าว่า จะจะปั้นแล้วจังสินะ คือสิบ่ได้ให้แบบให้ไปเริ่มต้นเต้นแต่ว่าคันห่าลางคนซุซุมื้อนี้ก็ต้องให้เด็กน้อยเต้นก่อน
เนาะแต่ซุมื้อนี้บ่มีแล้ว
อืม
แบบทรงอันนี้แน่กัน บ่อยากเต้นแล้วเด้เด็กหน่อย
อืม
พอบอยวิกแตกแล้วทางบางที
เออ
มันหมานจ้าส่งกำลังใจให้หมอลำสุขณะ ไปใส่ก็อยากให้คนแตก
แมนแมน ถ้าผู้จัดเขาเอาเราไปแล้วคนมันเยอะเขาก็อยากจ้างเราอีก อืม
นั่นหมายถึงว่าเขาจะได้ไปงานตองสินะ
แมน เราทำเฮาเฮามันมาเฮาเล่นไปอันแสดงเสร็จแล้วคือเสร็จเลยเด้คือเราทำทำผลงานไว้เพื่อที่จะได้งานอีก
เนียนอยู่
หางานอีกดิ
อย่าเฮ็ดให้
คนเยอะมาก
อย่าเฮ็ดให้เพิ่นจ้างเฮาเทื่อเดียวให้เพิ่นจ้างเฮาหลายๆเที่ย
แมน เจอกันวันที่สี่ สวัสดีค่ะครูทิพย์ สวัสดีน้องทั้งสองขอบคุณ พี่น้อย นะจ๊ะ
เฮ็ดหมอลำคือสมัยโควิดอีกแน่อู้มีงานเลยจ้ะ
คืนบ้านผือคนเยอะไหม มันก็เป็นกะหลายอยู่เด้จ้ะมันเป็นโซนโซนโต๊ะเบียร์กับพ่อโต๊ะเบียร์ผู้เฒ่าเพิ่นปูนางนอก นอกหัวกัน <laughs> นางนอกหัวแต่ละตนแหมมีมาอยู่ข้างหลัง
อืม
บาทคนละราคาแหมมันเป็นงานงิ้วเพิ่นเอามาปิดวิก ซุมื้อนี้งานงิ้วอั่นเขาเจ้าเอาร้านเบียร์มาลงแล้วเขาเจ้าบ่ได้เปิดให้คนเบิ่งคือจั่ง
ถ้าถ้าอีกแบบหนึ่งก็คืออ่า ร้านเบียร์ก็จริงอยู่แต่ว่าเปิดให้เปิดอันอ้อมสังกะสีแต่ว่าให้เบิ่งฟรีแต่ว่าขายเบียร์เอา
แม่นบ่
สิสิได้บ่คักเลยเด้ฉันว่า
เออ จริงๆข่อยว่าโต๊ะมันนั่นไปเนาะ โต๊ะมันแบบเข้าถึงยากแหม
อืม แต่ถ้าคนละครึ่งไปเลยแหมถ้าบ่ได้อยากนั่งโต๊ะก็จ่ายสามร้อยสี่ร้อยจังซี่นะ
มีไหมสิแล้วเหรอสู้สิแจ้งตอนไหนนี่
เออ
คุณน่ะ
ที่มันบ่รู้จักทำงอกทำงาน
อืม
ซักซาลีลา
ชื่นชมที่แสดงแสดงฝีมืออ้ว
ให้มันให้ห่าวแน่
เออบอกตลอด อันสูสิมาออกบ่ได้เด้หอยเวลาเฮ็ดงานสุก็ต้อง อันนี้บิวเจ้าของ มันดีเด้เป็นงานเฮ็ด แม่บ้านมันได้แม่บ้านมาใหม่อีกอยู่มื้อนี้เห็นเพิ่นให้เพิ่นมา มาทดลองเป็น
อืม
อันนั้น เรา เราเฮ็ดงานบ้านเอง
ทดลองงานนี่บ่ต้องฮอดสิบห้ามื้อเลยอาทิตย์เดียวรู้เรื่อง
แม่น กลัว
สามมื้อสอนสามมื้อสองงานสักสอนงานสี่มื้อทดสอบ ถ้าเป็นมาแล้วนี่บ่ต้อง บ่ต้องสอนเลยแค่บอกว่าต้องอย่างเขาสิฮู้เขาเลย
อ่า คนยังว่าดีที่เป็นเป็นตำรวจจากความอยู่บน แล้วเราขอบ่หอดเต้มาถึงเด้ เล่นเฟซบ่โซเชียลบ่ โพสต์จั่งใด เป็นการพนันบ่แบบนี้ หาเงินเลี้ยงลูกสาวเลี้ยง
อืม
สิบสี่สิบห้าปีเลี้ยงอยู่ขอนแก่นนี่ล่ะ
อืม
เราไปเฮ็ดให้เรือนฝรั่ง บัดนี้อั่นเรือนเขาเจ้ามันเขาเจ้าเลี้ยงหมาแหม
โอ้
เจ้าอันเลี้ยงอันนี้แหมพันธุ์อันลาบราดอร์ติยาย
เออ
ลาบราดอร์มันใหญ่บ่
ตัวใหญ่บ่สีดำบ่สีน้ำตาล
แม่มันใหญ่ๆมันหมามันหมาตำรวจบ่
ลาบราดอร์บ่
ลาบราดอร์เออ เขาก็บ่รู้จักเราเลยว่าเราเราย้านเราแบบบ่บ่ อันนี้นะ เป็นเมื่อน้องใหม่บ่ บ่จ้าอยู่คนละหม้อง ที่ใหม่อยู่กบินทร์บุรี คือคือโกลเด้นจ้าแต่ขนสั้นแม่นบ่ โอ้แต่โกลเด้นก็ยังย้านข่อยเคยถือโกลเด้นมันไล่เด้อมันนี่สวบข่อยอะ ข้อยก็ไปหยอกมันทีแล้ว
โกลเด้นโนตัวมันมีแต่เล่นนั่นล่ะ
มันคือเฮาบ่รู้ว่ามันหยอกไง แล้ววันนี้ข่อยยิงแรงมันยิงแรงแม่นบ่ล่ะเพราะมันเข้าใจว่าสิเล่นน้ำมันแหม แต่ว่าหมาของเจ้าเลี้ยงน่ะมัน แอบแบว
อืม อ่ะเลิศ
เออมัน มันเมืองหนาวมันเป็นตาซังแหม ป้าจากจากโตกว่าหมู่เจ้ามาเลี้ยงที่แรกน่ะ
อัน แม่บ้านฉันแม่บ้านฉันนั่นก้อนหนานั่นเนาะ
อืม
อยู่บันทุมนี่ล่ะเอามาทดลองงานจังไดมาอยู่น้ำกูแหละไปเว้าสู่คนฟังว่า บ้านกูมีอันนั้นอันนี้มีอัน
เออ
อันจังไดไปเว้าสู่คนฟังแหม่
เออ
อุ้ยบ้านเขานะมี ของเยอะเลยมีกระเป๋าแบรนด์เนมมีอะไรนี่แมงมองไปเว้าสู่เขาฟัง ชักโจรเข้าบ้านตัวนี้ซะเนาะ
เอามันมันมันสิล่ะเรื่องเรื่องนี้สำคัญเลย ถึงว่าแบบมันต้องเบิ่งกันโดนๆ ที่แรกเราแม่บ้านของพี่เหมียวเรามาซอยอั่น เรามาซอยแบบนี้ ส่วนมากเราก็เฮ็ดสองหลังนะเฮ็ดหลังพี่เหมียวแล้วก็เฮ็ดหลังข่อย บัดนี้อั่น เราตีบเด้เรา เป็นคนทำงานบ้านดีไม่เล่นโซเชียลไม่ไม่อะไรแล้วก็คือรู้รู้ค่อนข้างที่จะรู้รู้ว่าแบบอยู่กับเราเป็นยังไงจริงๆแบบนี้ อัน แต่ว่าเราเล่นนะ
อืม
เล่นเลขเล่นอันไฮโลเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เอาอันนี้อัน อันนี้จังไดไปหายืมเงินคนนั่นรอบข้างแล้วก็บอกฉันว่า อันนายไม่ได้เอาเงินไว้ให้เลยอัน ทั้งทั้งที่ฉันนั่นเอาเงินไว้ให้ใส่ตั้งหากใช่ไหม แล้วก็ไปหายืมเงินคนไหม
อืม
แล้วก็บอกว่าฉันเป็นคนให้ไปยืมใช่ไหม
อืม เออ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 
มันก็เสียหายเขาตัว
มันก็เสียแล้วเนาะบางที่มันก็มันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวยิ่งบ้านเรานี่เอาข่อยลืมบอกว่า ข่อยใหญ่ไม่อยู่นี่มันบ่เป็นหยังเดะก็ก็เป็นความเป็นส่วนตัวเฮาเนาะสู แม่นบ่ล่ะ ช่วงย้ายช่วงเป็นค่อยมาอยู่ใหม่ๆอันเนี้ย อันนั้น มีเสมอมาหาเฮียนต้น
อืม
แต่ว่าอั่นเราก็ฮักนั่นล่ะหมู่แม่แม่เราก็ฮักหมู่แม่ขายต้มเส้นขายข้าวต้มอยู่ต้มโจ๊กนี่นะมาให้เลย บาดนี้ มื้อตอนเราเห็นนั่นเรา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 มาหาเฮาได้บัดนี้กะเราก็เลยไปชวนหมู่เรามาจังซี่ มานี่ฮะลังเทียนข่อยยางลงมาอั่นข้างล่างสิจักผู้ใดเขามาอยู่ในเฮียนข่อยแหมแบบว่ามีแต่ เอ้าแม่ก็บ่รู้แล้วแม่ก็จักสิวางใดพะนะโอ้เริ่มบ่ปลอดภัยแล้ว จังซี่ก็มีเด้อ มามาจากห้องยางลงมายังบ่รู้เลยว่าผู้ใดมา
แล้วก็สิคิดว่าฉันไปได้ก็ไปไปไปนำกันติแต่เราลืมไปว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัว
เออแม่นเออ
เขา
อันยามของอันชลพฤกษ์ก็บ่หังบ่ตรวจบ่หยังเนาะ คิดถึงไปพอ เดี๋ยวพอ ต่างจับชอบคนนี้นั่นแค่ละอันคนนี้นั่น
สารสดหรอ เวอร์จัง ซี